อาจารย์บวรศักดิ์ครับ ถือว่าท่านเป็นนักกฎหมายนะ ถ้าท่านหวังดีกับชาติบ้านเมืองจริงเนี่ยฉันช่วยช่วยทำอะไรที่มันง่ายๆหน่อย บัตรเลือกตั้งเนี่ยไอเดียของท่านรอบนี้เนี่ย มันจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะสสเขตสสบัญชีรายชื่อ แล้วเรื่องรัฐธรรมนูญอีก นะครับแล้วก็เรื่อง มติ เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ อีก ทำไมท่านต้องยัดเข้ามา เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่มันคือการเลือกตั้งมันคือการแสดงออกซึ่งสิทธิของประชาชน อะไรก็ได้ที่มันง่ายๆโดยเฉพาะ การเลือกตั้งนะครับไม่ต้องไปแยกเขตและรายชื่อคนละเบอร์มันไม่มีประโยชน์ นะครับถ้า นึกถึงส่วนรวมจริง ถ้าคิดเหมือนที่ตัวเองพร่ำพูดอยู่เสมอว่าเพื่อประชาธิปไตยเพื่อประชาธิปไตย นะครับช่วยทำอะไรที่มันง่ายๆ อย่าให้มันลึกลับซับซ้อน ไม่ต้องทำตัวเป็นอัจฉริยะเพราะพวกท่านเก่งอยู่แล้วแต่พวกผมต่างหากที่ รู้ไม่เท่าทันพวกท่าน นะครับฝากไปถึงอาจารย์ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เอ็ม โอ ยู เนี่ย ไม่ต้องเอามาให้ประชาชนเลือกมันเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับผ่านการเลือกตั้งไปแล้วถ้าท่านคิดว่ามันมีประโยชน์รัฐบาลก็ไปตัดสินใจเอาแล้วก็รับผิดชอบในส่วนที่ตัวเองตัดสินใจ นะครับไม่ใช่เอาประชาชนเป็นตัวประกัน ในอนาคตถ้าเกิดมีปัญหา ยกเลิก เอ็ม โอ ยู ไปแล้ว เกิดคุยกันไม่ลงตัว นะครับได้ขึ้น ไอ ซี เจ เราจะได้รู้ว่ารัฐบาลนั้นจะต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองไหนก็ตามแต่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันคือเรื่องของการแสดงความกล้าหาญอย่าเอาประชาชนไปเป็นตัวประกัน นะครับถ้าท่านไม่กล้าก็ไม่ต้องไปยกเลิกให้รัฐบาลอื่นเขามาจัดการเรื่องปัญหาไทยชายแดน เขมร นะครับอีกสำคัญมากๆสุดท้าย อย่าพยายามแสดงความอัจฉริยะ ในตัวท่านที่ท่านมีเอาง่ายๆนะครับสำหรับการเลือกตั้ง ไม่ให้ต้องพ่อแม่ไม่ต้องไปให้พ่อแม่พี่น้อง ประชาชนเพื่อนร่วมชาติของท่านไปต้องไปคิดเยอะ ถ้าเบอร์พรรคภูมิใจไทยเบอร์หนึ่งเขตก็เบอร์หนึ่งบัญชีรายชื่อก็เบอร์หนึ่งไปเลยจะได้ไม่ต้องซับซ้อนนะครับพรรคไหนได้เบอร์ไหนก็ให้มันเหมือนกันไปเลย อย่าให้ไปเลือกเยอะ เลือกสสเขตแล้วพอไปเลือกพรรคก็เป็นอีกเบอร์หนึ่ง อย่างนี้ไม่ถือว่าเจตนาดีต่อประชาธิปไตย นะครับ